สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวย สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม ก็สิมาตามแนวทางรัฐบาลไทย ของคนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยคนขอนแก่น งวดวันที่ 1 ธันวา 2568 เด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงวดแรก ก็คือกับลาวพัฒนาน่ะ ลาวพัฒนาคนขอนแก่นเพิ่นก็ให้งวดแรก ก็เข้า 38 ตรงๆ อันนี้ให้เบิ่งตัวอย่างซื่อๆ ให้เบิ่งตัวอย่างลาวพัฒนางวดแรก งวดแรกของเพิ่นนั่น เลขวิ่งของเพิ่นนี่ก็เข้า 3 นี่พี่น้องนี่เข้า 3 เนาะ เลขวิ่งเข้า 3 จับคู่เพิ่นก็เข้า 38 ตรงๆ นี่พี่น้องเลย อันนี้คืองวดแรก เปิดตัวงวดแรกของเพิ่นนี่ลาวพัฒนา บัดที่นี่ก็สิมาเปิดตัวงวดแรกรัฐบาลไทยที่บาดนี้ เพราะว่าลาวพัฒนากับงวดแรก รัฐบาลไทยกับงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่างวดที่แล้วของเพิ่นเข้าตกกลับ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 54 มันออก 45 เนาะ ก็ถือว่าเข้าแล้วพี่น้อง เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็มาเบิ่งนำกัน อันนี้เพิ่นว่าเด้อ เลขเพิ่นเข้าตกกลับงวดที่แล้ว เพิ่นก็พิมพ์มาให้อยู่นี่ งวดที่แล้วให้ 54 มันออก 45 เนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาก็กลับเอาละพี่น้อง เฮาก็กลับเอานะ คันเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักก็ได้ ให้ว่าเปิดตัวรัฐบาลไทยงวดแรกเลยล่ะ แต่ขีบ่เขียนว่าเปิดตัวเด้ สิเขียนวันที่เอาเลย เอาเขียนตามเพิ่นนี่แหละ นี่ เอา คือบ่ออก ตัวจ้อยเนี่ยพี่น้อง มันสุด เอาเลข 8 กระดากเหี่ยวเพราะเลข 8 รัฐบาลไทย 1 ธันวาเด้อพี่น้องเด้อ เอาคนขอนแก่น วิ่งบนล่าง เพิ่นให้เป็นบนล่าง บนล่างนี่เพิ่นให้ 6 กับ 5 บนล่างให้ 6 กับ 5 เพิ่นวงกลมทั้ง 6 ทั้ง 5 ตัวนี้แสดงว่าบ่มีตัวเน้นตัวนี้ 69 69 69 59 60 50 58
เปิดจังไหนดอกกูปิดแล้วบ่แม่นดอกบักเติงเปิดอีกบ่
58 68 บ่หลายเดิพี่น้องนี่ 6 คู่ 6 คู่ 6 หางนี่พอดีพองามเดิ มีเลข 3 ตัวนำ 2 คู่เด้อพี่น้องเด้อ 869 8 6 9 859 แสดงว่า 8 เป็นหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ 8 หลักร้อยเด้อ พี่น้องมักก็เอาไปใส่ได้ เอา 8 ไปใส่ ซุ่มหกคู่หกหางนี่ก็ได้พี่น้อง บ่หลายคู่หลายหางดอก เลขหกคู่หกหางพอดีพองาม อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับ เพิ่นเน้นให้สองคู่นะพี่น้อง เพิ่นเน้นให้สองคู่ เพิ่นเน้น 69 69 59 เน้นทั้งติด 5 ติด 6 ละพี่น้องนี่ ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อ บนล่างไปกลับ เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ 54 มันออก 45 เนาะ งวดที่แล้วก็ได้ บ่หลายคู่ดอกพี่น้อง รัฐบาลไทย 1 ธันวานี่ คนขอนแก่น บนล่างเพิ่นให้ 6 กับ 5 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่นี่ก็คือ 69 59 60 50 58 68 เพิ่นเน้นให้ที่ 69 59 บนล่างไปกลับ ส่วนเลขสามตัวนี่ 869 859 เอาพี่น้องเฮา แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กัน ลอตเตอรี่ก็มีมาแล้ว มากันแล้ว คันบ่มักเฮาก็ผ่านนะพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอา ขอบคุณคนขอนแก่นหลายๆ ขอให้พี่น้องเฮาเฮงๆ รวยๆ กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีครับผม